ขอให้ธรรมะกลับมาโดยเร็วธรรมะกลับมาโดยเร็ว กำจัดความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในโลกให้มันจางไปจางไป โดยวิธีของธรรมะ ที่สูงสุดอย่างยิ่งก็คือวิธีของวิปัสสนา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตา อาตัมมยตาอันสุดท้าย อาตังมยตานี่แปลว่าอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้ อะไรปรุงแต่งไม่ได้ คงที่แข็งโป๊กอยู่ในความถูกต้องคงที่อยู่ในความถูกต้องเรียกว่าอตัมมยตา ผู้มีอตัมมยตาเรียกว่าอตัมมโยคือพระอรหันต์ พระอรหันต์เรียกว่าอตัมมโยเพราะมีอตัมมยตา ขอให้ธรรมะขึ้นมาสูงสุดจนถึงจุดนี้คือมีอตัมมยตา แข็งโป๊กอยู่ในความถูกต้อง